สวัสดีครับ ผมไรเฟิลนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดประสบการณ์นะ แล้วจะให้เพื่อนเสือเนี่ยพาไปนะครับ
ครับพี่ๆนะ วันนี้เราจะมาที่ถ้ำเจ้ากอลั่มกันนะครับ ผมจะพาเพื่อนผมเนี่ยไปพิสูจน์นะว่ากอลั่มมันเป็นยังไงนะครับ เพราะเพื่อนผมเนี่ยไม่เคยเจอเลยนะครับ แล้วก็ได้ข่าวมีชูชกอยู่ที่นี่ด้วยนะ จะพาเพื่อนผมไปดูนะว่า ตัวมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะ แล้วก็มันจะอยู่ในถ้ำแห่งนี้อยู่หรือเปล่านะพี่ๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะพี่ๆ โอเค นี่เดี๋ยวเราเข้าไปที่ถ้ำเจ้ากอลั่มอยู่กันเลยนะ ผมจะไปดูด้วยว่า กอลั่มเนี่ยมันอยู่ที่นี่ แล้วก็มีคนมาหามันด้วยนะพี่นะผมอยู่ ผมจะพาเข้าไปสำรวจในถ้ำที่คนเจอไอ้เจ้าชูชกมันด้วยนะ นี่เพื่อนผมก็อยู่ข้างหลังนะครับกำลังตามมา ผมจะพาเพื่อนเนี่ยเปิดประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะพี่นะ วันนี้ผมเตรียมไฟฉายมาด้วยนะพี่นะ เฮ้ยใครมาก่อไฟไม่รู้นะพี่ เฮ้ย น่าจะเป็นคนที่มาที่นี่หรือเปล่านะ ไป นี่ป่ะไอ้ถ้ำนี้แหละมั้งทุกคนเจอเจ้าชูชกอะ เดี๋ยวผมลงไปดูนะพี่ๆเดี๋ยวเอาไฟฉายลงมาก่อน ชูชกรูปร่างมันเป็นยังไงไม่รู้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไฟฉายออกมาก่อนนะ ดูทางนี่ ไม่กล้าเข้าไปว่ะนะ มันมืดว่ะ
น่ากลัว
เออ ขึ้นไปดูถ้ำข้างบนดีกว่าเดี๋ยวเอากระเป๋าวางไว้นี่ นี่เอากระเป๋าวางไว้นี่เลยนะ ขึ้นไปดูข้างบนกัน เดี๋ยวชี้หลุมศพของลูกของกอลั่มให้เพื่อนผมดูก่อนนะ นี่ไงวันนี้ผมเตรียมไฟฉายมาพร้อมเลยนะ ได้ยินปะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรนะ
ใช่
มาขึ้นมา โอ้โหมดขึ้นเต็มเลย ตรงเนี้ยหลุมศพของลูกกอลัม เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะทำป้ายหลุมศพให้เขาใหม่นะ เพราะว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาตอนนี้มันจะเหยียบ รอยศพไง
ทุกคนได้ยินเสียงไหม
เสียงอะไรวะ เสียงได้ยินปะ
ได้ยินเมื่อกี้
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเห็นอะไรแว๊บๆวะ เพื่อนเข้าไปดูข้างในนั่นเถอะ เหมือนเห็นอะไรแว๊บๆมาเมื่อกี้ โอ้โหร้อนมาก
ยุงเยอะด้วย
เออยุงเยอะไม่พอร้อน เพื่อนเมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้อ่ะแว๊บๆอ่ะ
ได้ยินเสียง
ได้ยินปะ ได้ยินปะ
ได้ยินเสียง
ไอ้กอลัมหรือเปล่า กอลัม เฮ้ย เดี๋ยว นี่เจอแล้วเฟิร์น นี่ เจอปะ
เจอ
นี่ เฮ้ยทำไมมันมีเสื้อใส่วะเสื้อมันเปลี่ยนไปวะไอ้กอลัม มีคนเอามาให้หรือเปล่าวะ ไอ้กอลัมเอามาดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตวางไฟฉายนะพี่ ไอ้กอลัม ไอ้กอลัม
กลัวอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มันกลัวหรือเปล่าวะ ใช่กอลัมหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวเล็กว่ะ กอลัม ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ น่าจะเป็นเด็กป่าที่กอลัมพูดถึงหรือเปล่าวะ
ไม่แน่
พี่ เด็กป่าที่กอลัมพูดถึงแน่นอนเลยนะ แต่มันมีรองเท้าด้วยว่ะ เหมือนมีคนเอามาให้มันเลยว่ะ
ไปแล้ว
เข้าไปข้างในแล้วเหรอ นู่นไง เจอปะ ขวะ ขวะ หนูคุยกันอะไร ฮะ หนูคุยกันอะไร ขึ้นมานี่นี่ ขึ้นมาดูนี่นะ เห็นเต็มๆเลยนะ หนูคุยกันอะไร หนูเลิกกันละ มองมันอยู่คนเดียวอะ ไม่กล้าออกมาพบเราเลยนะ
ใช่
มันกลัวเราหรือเปล่าอะ นะ มันอาจจะกลัวเราก็ได้นะ เพราะเรามาสองคนนะ ก่อนหน้านี้ผมมาผมไม่เจอเลยนะพี่ๆนะ เพิ่งเจอครั้งแรกเลยนะเนี่ย เด็กป่าที่ไอ้กอลั่มมันพูดถึงนะ ขวดน้ำเมยนั่นแหละ ขวด น้ำเมยนั่นแหละ ฮะ ชื่ออะไร ฮะ ไอ้โกะ ชื่อโกะเหรอ เพื่อนขึ้นมาข้างบนนี่ก็ได้ ชื่อโกะเหรอ น้ำเมยโกะ ไอ้โกะ ไอ้โกะ เดี๋ยว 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 พี่ๆ เจอเด็กนะ มันอ้างชื่อว่าเป็นไอ้โกะหรือเปล่าเนี่ย รูปคล้ายรูปคาก็เหมือนอยู่นะเนี่ย กางเกงเนี่ย ไอ้โกะ จำพี่ได้เปล่า ฮะ พี่ๆ มันจำผมไม่ได้นะ เนี่ยมันถามว่าคือใคร ถ้าเป็นไอ้โกะที่ผมเคยเลี้ยงนะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะไอ้คนเนี้ย น่าจะใช่เลยแหละ แล้วไอ้กอลั่ม ไอ้กอลั่มจับมึงมาเหรอ โกะ กอลั่มพุ่งเหรอ ฮะ ไม่ได้จับ นี่ก็โอเดอร์เว้ยเหรอ พี่ๆ ไอ้กอลั่มไม่ได้จับมานะ อย่างที่กอลั่มบอกว่าเด็กมันมาอยู่เองนะ นี่นะ น้องมันมาอยู่เองนะ ถ้าเป็นไอ้โก้นี่มันน่าจะจำผมได้นะ หรือว่ามันชื่อคล้ายๆกันหรือเปล่าวะเนี่ย นี่นะพี่ๆ คนไหนก็เจียงเสีย ออกมาได้เปล่า ออกมาคุยกันหน่อย เนี่ยเจียงใครเนี่ยเจอเสีย ฮะ ออกมาข้างนอกเนี่ยมาคุยกันหน่อย ฮะ ไม่เอา อองกลัวกินขนมเปล่า ออกมาดิ กินขนมเปล่า น้องกลัว มันไม่ออกมานะพี่นะ เหมือนมันกลัวเราหรือเปล่าวะเนี่ย และอย่างเจ้ากอลัมมันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ขวด ไอ้กอลัมนี่คืออะไรขวด ฮะ ยังเคยเชื่อ พี่มันบอกไอ้กอลั่มไปหาอาหารนะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไอ้กอลั่มมันแอบซุ่มโจมตีเราได้นะเนี่ยถ้ามันอยู่อ่ะ เพราะว่าคนใหญ่กอลั่มมันเชื่อถือไม่ค่อยได้นะ เฟิร์น เคยเจอเด็กป่าปะเนี่ย
ครั้งแรกเลยเนี่ย
ไอคนเนี้ยมันคือเด็กที่นี่เคยเอามาเลี้ยงไง แต่มันจำนี่ไม่ได้หรอกถ้าเป็นไอโก้อะนะ พี่เนี่ย น้องเหมือนจะจำผมไม่ได้นะเข้าไปอยู่ข้างในลึกเลยไม่กล้าออกมาเลย ควะ เงียบเจียงเสียออกมานี่ดิ ออกมาคุยกันได้แล้ว เร็ว ออกมาได้เปล่า ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว ควะ ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เนี่ยเจ้า ออกมาเร็ว เพื่อนถือกล้องให้หน่อยจะไปลากมันออกมาเลยให้คุยดีๆไม่คุย หลบดิหลบหลบหน่อยนะ โคตรในถุงไหนอย่าเบื่อ เดี๋ยวต้องส่องข้างๆกันนะไอ้กอล่ามานี่เป็นกรรมเลยนะ เพื่อนไม่ต้องเข้ามานะเดี๋ยวน้องมันกลัว ขวา ออกมาคุยกันได้เร็ว
เปิดประสบการณ์ผมครั้งแรกเลยนะ
เร็ว
ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
ออกมาคุยกันหน่อย เร็ว ออกมาคุยกันหน่อย นี่ใครได้เจอได้ ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เร็ว ไม่ต้องกลัว ไอ้หนู เพื่อนน้องมันไม่ยอมออกมาวะ น้องมันยังกลัวนี่อยู่เลยไม่กล้าออกมาเลย แล้ว ไอ้ที่เขาเข้าไปกันทางไหนวะเนี่ย ขั้วทั้งยภาษาอัว ช่องครู อ๋อมีทางขึ้นมาข้างบนอยู่นะตรงนี้ก็มีโพรงอยู่ แต่น้องมันไม่ออกมาวะ ขอดูหน้าเลยดิ ไอ้โก้เหรอมึงจำพี่ได้ปะเนี่ย ฮะ อ๋อจำไม่ได้เฉย ทั้งที่เคยไปเลี้ยงดูมาก่อนนะ เฟิร์นขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้มา ขึ้นมาดู นี่นะพี่ๆนะ ผมเคยเลี้ยงดูมันนะแต่มันจำผมไม่ได้นะเจ้าโก้เนี่ย รองเท้าเนี่ยผมก็จำได้ผมเคยให้มันไว้นะ เสื้อผ้ากางเกงเนี่ยเป๊ะเลยนะเนี่ย แล้วมันเหมือนมันมาอยู่กับไอ้กอลัมหลายวันแล้วด้วยนะ เท่าที่กอลัมพูดถึงนะ ถ้าเป็นเด็กคนนี้นะผม และตอนนี้กอลัมมันเหมือนมันไปหา อาหารอยู่นะพี่ๆยังไม่กลับมาเลยนะ นายไทโอจะจั่วไปอยู่กับพี่เปล่า ไปเปล่า ฮะ เหลีย ไปหรือไม่ไปวะเนี่ย ไปเปล่า ไม่ไป นายเหลีย น้องไม่อยากไปวะ ทำไมอ่ะ ฮะ วันนั่นแหละ ไปเซมาด้าเนอะ เขาแกล้งเหรอ ใครแกล้ง พวกมาด้านั่นแหละ ไอ้น้ำมนต์เปล่า ไอ้น้ำมนต์แกล้งเปล่า ฮะ ไม่ใช่น้ำมนต์ แล้วใครแกล้ง ฮะ อะไรวะ
ฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะ มันพูดบางทีก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย ยุงไม่กัดเหรอนะ โอเล่ชิจงไอเหนือพวก ยุงไม่กัด อ้าว ยุงแม่งตอมเราเป็นแมลงวันแล้วนะ มันบอกยุงไม่กัดดูดิ
เลือดจะหมดตัวอยู่แล้ว
ออกมาเร็ว ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เพื่อนไป เราลงไปข้างล่างกัน เผื่อมันออกมา ออกมาเร็ว เรียกใครจะเจอได้ ออกมาคุยกันก่อนเร็ว ออกมาเร็ว ออกมาคุยกันหน่อย คว้า ออกมาคุยกันหน่อยเร็ว เฮ้ย มันตามออกมาแล้วนะ พี่ๆนะ ทรงมันเหมือนไอ้โก้เลยนะ แต่มันจำผมไม่ได้เนี่ยคือแปลกมากๆเลยนะ ผมทั้งๆที่ผมเนี่ยเคยเลี้ยงมันมาก่อนนะพี่ๆนะ เคยเอาไปดูแลที่บ้านนะ แต่มันก็หายตัวไปนะ คว้า เอามาคุยกันหน่อย ลงมานี่เร็ว จำได้เปล่า จำพี่ได้เปล่า จำได้มันก็ต้องออกมาดิ เร็วๆ อะไรวะเนี่ย พี่ๆ เหมือนน้องจะไม่อยากออกมาเลยนะ ดูดิ มึงโดนมนต์ดำไอ้กอลั่มหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ลืมกันหมดแล้ว ทั้งๆที่เคยไปกินข้าวบ้านพี่นะ พี่เคยดูแลนะ ออกมาเร็ว หรือว่าไอ้กอลั่มเล่นมนต์ดำกับเจ้าโก้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะพี่ๆนะ ทำให้มันจำผมไม่ได้ ไอ้กอลั่มจับน้องมาทำเป็นลูกเปล่าวะ ตอนนี้ผมยังไม่เจอตัวไอ้กอลั่มมันเลยนะพี่นะ เดี๋ยวค่อยคุยกับน้อง เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวขอหาตัวไอ้กอลั่มมันก่อนนะ
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ฮะ
เหมือนจะออกมาแล้ว
ใช่เหรอ น้องออกมาเหรอ
ใช่
ไหน เออ น้องลงมา คว้า โกะ โกะ จำพี่ได้ไหมเนี่ย ฮะ ถึงไหนอย่าเบื่อ เร็วได้เหยื่อ ฮะ โอ้ยุงเยอะมากไปเปล่า ไปหรือไม่ไปเนี่ย ไป ไล่กอลัมจะไม่ว่าอะไรเหรอ ไปกอลัมห้องลาเนี่ย ฮะ กอลัมด่าเปล่า พี่ดูอ๋อหรือว่านอนกันตรงนี้หรือเปล่าวะเนี่ย ดูโมงภาพ
มืดมากนะข้างใน
เออ
ยุงก็เยอะนะ
เยอะจริง
ไม่รู้อยู่ได้ไง
โอ้โหขนาดใส่เสื้อแขนยาวแม่งเจาะ มันเข้าเลยเนี่ย เร็วนะจัว ไปเปล่า ไปเนี่ยไปเปล่า เดีย อะไรวะ เมื่อกี้บอกไปนี่ไม่ไปละ สองจิตสองใจนะเราเนี่ย เลีย นาซาเมะกอลาม กลัวเหรอ กลัวมันทำไม ไม่ทำอะไรหรอก ไปเปล่า น้องใส่หัวแล้วไม่ไปมั้งเนี่ย
น่าจะกลัวกอลัมน์นะ
เออ ร้อนมากโอ้ โอ้ หัวกระแทกหินพี่ เอ้ยไปไหนแล้ววะ เออน้องเข้าไปหลบข้างในนู่นแล้วดูดิ เนี่ย ข้างในนะมันเหมือนมีโพรงหินอยู่นั่นนะ ใช่ป่ะ ดูดิ
เหมือนจะใช่
โอ้ยระวังหัวกระแทกมันนี้นะ โคตรเจ็บเลย ไปเถอะเฟิร์น ยุงเยอะว่ะ
ไป
หลังจากนั้นตอนนี้คือ ไม่ไหวแล้วคือร้อนมากแล้วก็ยุงเยอะด้วยนะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าปะ เดี๋ยวกอลัมกลับมาแล้วตกใจไปยุ่งกับคนป่ามันนะเดี๋ยวมันคลั่งอีกนะพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราไปลงไปเจอข้างล่างดีกว่านะไป
ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กลับลงมาแล้วนะ ผมเนี่ยเปิดประสบการณ์ใหม่มากเลยทุกคนไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
ก็เป็นครั้งแรกใช่ป่ะที่มาเจอแบบนี้
ใช่
เด็กป่านะแต่ยังแปลกกว่านี้ยังไม่เจอเจ้ากอลัม
ใช่
กอลัมเนี่ยมันอยู่กับคนป่านะพี่ๆนะเหมือนมันจับน้องมา ทำเป็นลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน้องเราชวนน้องมาน้องไม่อยากมากับเรานะ เหมือนจะยังกลัวๆอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ผมว่ามันอาจจะโดนเจ้ากอลัมบังคับก็เป็นได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาหามันวันหลังดีกว่านะ
ได้
ค่อยมาชวนนะ
ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ